อดีต สว.สมชาย อัดเพื่อไทย-พรรคส้ม ผลประโยชน์ทับซ้อน นายสมชาย แสวงการ อดีตสมาชิกวุฒิสภา กล่าวถึงการที่พรรคการเมืองทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้าน ยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรา ในขณะนี้เห็นได้ชัดว่าการยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้เป็นการทำเพื่อนักการเมืองและพรรคการเมือง ไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติโดยรวม การเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรา ทั้งเรื่องอำนาจศาลรัฐธรรมนูญ หรือแก้ไขเรื่องมาตรฐานจริยธรรมของผู้ถูกเสนอชื่อเป็นรัฐมนตรี ไม่เห็นว่าประชาชนจะได้ประโยชน์ตรงไหน มันเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนของพวกคุณด้วยซ้ำไป ไม่เชื่อว่าประชาชนจะลงประชามติเห็นด้วยกับร่างที่เสนอ นายสมชายกล่าวว่า รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมาจากความเห็นของประชาชนผ่านการทำประชามติ สิบหก ล้านเสียง ไม่ใช่รัฐธรรมนูญที่แก้ไขไม่ได้ หลักสำคัญสามอย่างที่ยังคงยึดมั่นอยู่ในรัฐธรรมนูญคือ หนึ่ง หลักแก้ไขไม่ได้เลย คือเรื่องรัฐไทยเป็นหนึ่งเดียว สอง แก้ง่าย ที่เคยแก้ไขมาแล้วในรัฐสภาสมัยที่ผ่านมา คือแก้ไขกติกาการเลือกตั้ง เปลี่ยนจากระบบเลือกตั้งสสแบบบัตรใบเดียวเป็นบัตรสองใบ สาม แก้ยาก ที่เป็นหลักความคุ้มครองหลักนิติรัฐ นิติธรรม และการปฏิรูปประเทศ การถ่วงดุลอำนาจระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติ บริหาร และตุลาการ รวมถึงองค์กรอิสระที่ใช้อำนาจหน้าที่ต่างๆ การออกแบบให้มีศาลรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่เพิ่งเกิดในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่เกิดมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยที่ผ่านมาทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดี กรณีที่เสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องศาลรัฐธรรมนูญเวลานี้ พรรคเพื่อไทยที่เป็นรัฐบาลและพรรคฝ่ายค้านคือพรรคประชาชน อาจจะมีการแสวงจุดร่วม เพราะทั้งสองฝ่ายเคยถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยโดยหลักนิติรัฐนิติธรรมแล้วทั้งคู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการป้องกันไม่ให้คนไม่ดีเข้ามามีอำนาจ รัฐธรรมนูญจึงบัญญัติเรื่องรัฐมนตรีต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ต้องไม่ขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญ ปัญหามันจึงอยู่ที่ตัวบุคคลไม่ใช่อยู่ที่รัฐธรรมนูญ และไม่ได้อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ แต่ปัญหามันอยู่ที่ดุลยพินิจและการเลือกใช้คน รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงออกแบบมาให้นายกรัฐมนตรีพรรคการเมือง ต้องรับผิดชอบต่อประชาชน ด้วยการต้องคัดเลือกบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ ซื่อสัตย์สุจริต และไม่ประพฤติผิดมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง มาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี เพื่อมาบริหารประเทศอย่างเช่น เรื่องถุงขนม สองล้านบาท เรื่องนี้ก็เพียงแค่คนไหนมีปัญหาก็อย่าตั้งให้มีตำแหน่ง ถ้าตั้งโดยซื่อสัตย์สุจริต ไม่มีเบื้องลึกแอบแฝง หรือเป็นเรื่องผลประโยชน์ตอบแทน ก็ตั้งได้ทั้งสิ้น รัฐธรรมนูญไม่ได้มีปัญหา ไม่ได้มีความผิด ไม่อย่างนั้นประเทศชาติจะไปไม่ได้ ถ้าไม่มีกรอบกติกา การจะเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยอ้างว่ารัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ อนุ สี่ และอนุ ห้า บัญญัติไม่ชัดเจน มันเป็นความไม่ชัดเจนของพวกคุณกันเอง เพราะมีทั้งคำตัดสินของศาลฎีกา และคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในเรื่องมาตรฐานจริยธรรมออกมาแล้ว นายสมชัยกล่าวด้วยว่า การแก้ไขรัฐธรรมนูญที่กำลังเริ่มดำเนินการต่อจากนี้ ไม่เชื่อว่าประชาชนจะลงประชามติเห็นด้วย อยากจะแก้ไขก็ทำกันไปในรัฐสภาจะได้เป็นการพิสูจน์ว่าพรรคเพื่อไทยที่กำลังจะเข้าไปลิดรอนอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ เช่นการแก้ไขให้การลงมติวินิจฉัยคดี ในการให้ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ต้องพ้นจากตำแหน่งต้องใช้เสียงตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอย่างน้อยสองในสาม เป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวพวกพ้อง หรือทำเพื่อผลประโยชน์ประชาชน และพรรคร่วมรัฐบาลเองไม่ว่าจะเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนา จะไปเห็นพ้องด้วยหรือไม่ การแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อตัวเองไม่เชื่อว่าประชาชนจะออกเสียงประชามติให้ผ่าน นายสมชายยังกล่าวถึงกรณีพรรคเพื่อไทยเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยให้ผลการลงมติให้ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพ้นจากตำแหน่ง โดยใช้เสียงสองในสามของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ปฏิบัติหน้าที่ โดยกล่าวว่าถ้าแบบนี้เหตุใดไม่แก้เรื่องการพิจารณาร่างกฎหมายของสภาและวุฒิสภาไปด้วย โดยแก้ว่าร่างพระราชบัญญัติที่จะผ่านความเห็นชอบจากสภาและวุฒิสภา ต้องได้เสียงเห็นชอบจากสมาชิกไม่น้อยกว่าสองในสามของสมาชิกที่ปฏิบัติหน้าที่ ทำไมให้ใช้เสียงแค่เกินกึ่งหนึ่งของสภา การวินิจฉัยคดีของศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้วินิจฉัยแบบชุ่ยๆ กว่าจะออกคำวินิจฉัยมาต้องมีการไต่สวนคดี กว่าจะออกมาเป็นคำวินิจฉัยศาลต้องรับผิดชอบต่อบ้านเมืองอยู่แล้ว ไม่ว่าเสียงข้างมากจะออกมาอย่างไร จะเป็นห้าต่อสี่หรือหกต่อสาม ก็ต้องใช้ดุลพินิจกันเยอะ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแต่ละคนต้องเขียนคำวินิจฉัยส่วนตน แล้วสสเคยเขียนอะไรหรือไม่ เวลาสสลงมติเรื่องต่างๆ หากเข้าใจเรื่องนี้ มันก็เหมือนกัน คือเป็นเรื่องหลักการเสียงข้างมากเกินกึ่งหนึ่ง ถูกต้องเหมาะสมแล้ว สำหรับการลงมติวินิจฉัยคดีของศาลรัฐธรรมนูญ ไม่จำเป็นต้องมาแก้ไข โดยให้เป็นมติสองในสามแต่อย่างใด